Knowledge หรือความรู้ มันเป็น currency หรือมันเป็นสกุลเงินของยุคนี้ เข้าใจป่ะ มันเป็นสกุลเงินของยุคนี้ ใคร provide knowledge ได้เปรียบ ถือเป็นเทพ ใคร provide knowledge ใครให้ knowledge ดีๆ หรือความรู้ดีๆ เป็นเทพ นะลูกศิษย์พี่บางคนตั้งตัวแป๊บเดียวกลายเป็นครูละ <laughs> ครูพุทธครูห้าห้าพันคนเป็นครูละเฮ้ยพุทธพุทธแต่แต่เป็นเรื่องดีนะพี่พี่ชอบนะไหนพุทธมาโชว์ตัวหน่อยดินี่อยู่ตรงเนี้ย <laughs> เนี่ย เมื่อเมื่อสามสามสี่เดือนที่แล้วห้าเดือนที่แล้ว
อืม
หรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะเป็นนักเรียน
เริ่มเปิด
<laughs> เป็นนักเรียน เปิดเพจตั้งชื่อครูพุทธเป็นครูพุทธแหละแล้วปั๊บเดียวนะเขาสร้างตัวตนขึ้นมาได้เลยใช่ไหมนี่เป็นตัวอย่างเลยนะผมจะบอกแล้วคุณเอ่อพี่ว่าน่าจะในเพจพุทธนะชื่ออะไรเพจพุทธชื่ออะไรบอกเขาหน่อย
เอ่อพุทธ Self Talk Expert ภาษาจักรวาล
<laughs> นั่นแหละ น่าจะเปิดน่าจะบอกเอ่อ เอ่ออะไรอ่ะ อะไรเอ่อ ภาพ before <laughs> ภาพ before
ใส่แว่นแล้วก็ไม่แต่งหน้าหน้าดำๆ
<laughs> พี่เห็นแล้วตกใจ <laughs> ตกใจเลยแบบว่า แต่ว่าตอนนี้ดูโอ้โห
เพราะว่าตอน
เปลี่ยนไป
ตอนนั้นเหมือนแบบไปทำธุรกิจอยู่ภูเก็ตแล้วก็มันไม่จำเป็นที่ต้องแบบแต่งหน้าแต่งตัวอะไรอย่างนี้เท่าไหร่ไงแล้วพอมาเรียนกับอาจารย์ก็แบบมาทั้งทั้งที่แบบเป็นสภาพนั้น
เออเออเออ
<laughs> แล้วหน้าก็ไม่แต่งแล้วก็แบบว่า ผิวก็ดำๆโดนแดดทะเลครีมก็ไม่ทาแล้วก็สภาพ อาจารย์ก็ตกใจ
แต่ว่าโอเคนะตอนนี้เป็นแบบแป๊บเดียวเขาสร้างตัวตนขึ้นมาเป็นเป็น
ค่ะ ก็นาทีที่เรารู้ว่าจริงๆแล้วเราชัดเจนกับตัวเราเองว่า passion ของเราคืออะไรแล้วหลังจากนั้นน่ะชีวิตคุณจะเปลี่ยน
อืม
แล้วเราจะแบบว่า
อืม
เหมือนกับที่อาจารย์บอกอะคือตื่นขึ้นมาทุกวันเราจะมีพลังพอเมื่อเรารู้ว่าเออเราอยากเปลี่ยนชีวิตคนนะอยากทำแบบนี้อยากทำอะไรก็คือได้ passion ต่างๆเนี่ยก็คือมาจากอาจารย์แหละตอนนั้นตอนนั้นเรียนเอ่อ Branding for Billion แล้วก็ต่อด้วย Best Year Ever แล้วก็อาจารย์ก็สอนอะไรหลายๆอย่างจนตอนแรกอะคือกะว่าจะมา branding เพราะว่าจะไปต่อยอดธุรกิจ
อืม
แต่พออาจารย์พูดไปพูดมาเรื่องเพจเรื่องคอร์สออนไลน์เนี่ยเฮ้ยต้องทำแล้วแหละตกลงมันใช่คือถ้าเราทำแค่คือพุทธอะทำเกี่ยวกับธุรกิจการศึกษาแหละมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราเปิดโรงเรียนไปอะมากที่สุดมันก็ได้สักโอ้ยพันคนนี้ก็โคตรเยอะแล้วแล้วมันก็คือได้แค่นั้นมันคือจบแต่ว่าที่อาจารย์บอกก็คือการที่เปิดเพจเปิดคอร์สออนไลน์อย่างเงี้ยคือเราได้แบบโหทั่วหมดทั้งประเทศทั้งโลกด้วยซ้ำ
<laughs> เออ
แล้วทีเนี้ยก็คือเลยรู้ว่าเอ้ย passion เราต้องการเปลี่ยนชีวิตคนเยอะๆเราทำตรงนั้นไม่ได้ละพอหลังจากนั้นพอวันที่เราตั้งใจ ตอนนั้น best year จำได้หลังจากเรียน best year กับอาจารย์แล้วก็ตั้งใจว่าเฮ้ยงั้นเราต้องทำอะไรสักอย่างละก็ action ตามที่อาจารย์บอกทุกอย่างเลยเพราะข้อมูลที่อาจารย์บอกวันนี้คือแบบเจ๋งสุดๆอยากให้ทุกคนแบบ ทำตาม
อืมเออ
ค่ะแล้วก็ ชีวิตเปลี่ยนแน่นอน
อืมอ่าโอเคเข้าใจมาก อ่ะพี่พี่อยากจะเอ่อ เรื่องของพูดเนี่ยในโอเคในคอร์สนี้พี่ก็มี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 ในในโฆษณาที่เขียนไป เขียนบอกว่าจะให้เคล็ดลับที่เปลี่ยนชีวิตกับ ลูกศิษย์ยี่สิบคนจำได้ไหม หนึ่งในเคล็ดลับก็คือพี่อะไรรู้ไหมที่ที่เปลี่ยนชีวิตพุทธ สิ่งที่เขาโดดเด่นคือ take action จำไว้เลยคุณ take action ทันทีมามาอย่ารอเวลาเพราะถ้าคุณเรียนไว้วันนี้นะหรือออกจากห้องนี้ไปแล้วเนี่ย ไม่ได้ take action อะไรบางอย่างนะ มันเหมือนคืนความรู้ให้ผมอะ มันเหมือนก็ลืมไปละเพราะอันนี้เนี่ย มันเป็นนิสัยที่หลายคนติดมาตอนเรียนมหาลัย เรียนมหาลัยว่ากูรอตอนสอบ กูรอตอนสอบ กูรอตอนสอบอันนี้คุณต้องเปลี่ยนนิสัยเลยนะคุณถ้าใครที่เรียนคอร์สนี้อยู่เนี่ยถ้าคุณอยากจะให้คอร์สนี้เป็นคอร์สสุดท้ายในเรื่องการหาตัวตนนะหรือการสร้าง income สร้าง passion คุณต้องลงมือทำทันทีอ่ะคุณต้องทำ exercise อะไรที่ผมทำทำหมดเลยแล้วเดี๋ยวในเรื่องของในช่วงของตอนที่สร้างรายได้นะ part ตอนสุดท้ายเนี่ยผมก็จะมี exercise มีอะไรให้ทำนะคุณต้องทำทันทีอ่ะ take action ทันทีแล้วเอ่อ step อื่นมันจะง่ายกว่าหมายความว่า step ที่ยากที่สุดคืออะไรรู้ป่ะ step แรก step แรกนี้โคตรยากเลยแต่พอ step ไปแล้วเนี่ยคราวนี้มันแบบถ้าไม่ step ต่อไปแล้วเฮ้ย ยังไงวะมันจะง่ายขึ้นละเพราะคุณต้องทำต่อ เข้าใจว่าเพราะคุณต้องทำมันค้างไม่ได้ละแต่ไอ้ step แรกนี่จะบังคับคนเนี่ยโอ้โหมันโคตรยากเลยอ่ะเนี่ยเป็นเป็นจริงๆเป็น signature ของคอร์สผมอันนึงคือผมบังคับให้ลูกศิษย์ทำอ่ะบางทีต้องขู่กันเลยข่มขู่เลยนะว่าครั้งหน้าไม่ให้เข้าปิดประตูเลยไม่ให้เข้าถ้าไม่ได้ทำการบ้านมาไม่ต้องเข้ามา <laughs> อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยหรือบางทีไล่ออกไปตรงนั้นเลยนะบอกตอนตอนตอน ก่อนเช้ามาเรียนกับผมเนี่ยแล้วตอนตอนวันเนี่ยผมบอกให้ไปตัดผมเนื้อเลยผมออกตังค์ให้ด้วยตรงร้านตัดผมมันอยู่ข้างล่างของตึกเลยนะไปตัดห้องนั้นเลยแล้วผมโทรไปบอกเนี่ยตัดคนนี้นะสองคนนะมีเคยทำแล้วด้วย <laughs> กลับมากลับมาตอนเที่ยงโอ้กลับมาหลังจากเที่ยงเนี่ยโอ้โหดูแตกแตกต่างเป็นคนละคนเลยนะครับชีวิตเขาเปลี่ยนเลย energy เปลี่ยนนะครับ โอเคเพราะฉะนั้น lesson คือ take action ทันที อ่ะข้อสุดข้อสี่ มนุษย์ทุกคนต้องก้าวหน้าหรือโต อันนี้เป็น เป็น เป็น need อย่างหนึ่งเลยของของเราทุกคนเพราะฉะนั้น objective ของคุณหรือจุดประสงค์ของชีวิตคุณมันต้องมีอันนี้ด้วยคุณจะต้องก้าวหน้าหรือโตอะไรสักอย่างหนึ่ง ทุกอย่างในธรรมชาติไม่โตก็ตาย ทุกคนที่เรียนอยู่คอร์สนี้อยู่เนี่ยเป็น สองเปอร์เซ็นต์ สอง สองเปอร์เซ็นต์ของคนประชากรเพราะคนส่วนใหญ่จะไม่พยายามพัฒนาตัวเอง เพราะฉะนั้นสบายใจได้คุณเป็น สองเปอร์เซ็นต์ <laughs> สบายใจได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ ถ้าเมื่อไหร่คุณคุณเริ่มรู้สึกสูญเสียพลังชีวิตไม่รู้จะอยู่ไปทำไมจะมาจากเหตุผลหนึ่งถึงสี่นี้ หนึ่งถึงสี่นี้คือมาจาก สี่ข้อแรก อ่ะตัวอย่างผมเอง ช่วงที่ทรมานที่สุดคือ สองสาม ปีหลังจากชนะการแข่งขันเพราะรู้สึกเหมือนไม่โต ได้ได้สิ่งที่ต้องการรางวัลใหญ่มาแต่ไม่รู้สึกชีวิตชีวิตโตขึ้น ไม่รู้สึกว่าเก่งขึ้นไม่รู้สึกว่าได้โอกาสที่พัฒนาศักยภาพมากขึ้นจำได้ไหมที่ผมเพิ่งเล่าเรื่องของนักดนตรีในเพลงคลาสสิก เขาจบการศึกษา แล้วนั่นคือพีคที่สุดของการใช้ศักยภาพของเขาละหลังจากนั้นคือใช้ชีวิตต่ำศักยภาพมาสามสิบปี อันนี้คนไม่ไม่มีไม่มีใครคนไหนทนได้ กับกับแค่แลกกับเงินรายได้ที่มั่นคง อ่ะข้อต่อไปข้อนี้เออเคยพูดคร่าวๆมาบ้างละเราทุกคนได้ของขวัญแห่งการเลือก การเลือกนี่มันเป็นพลังอย่างหนึ่งที่คนเนี่ย ไม่ไม่เห็นค่านะ ในในช่วงต้นๆของของของคอร์สนี่ผมได้พูดถึงแล้วว่าเราสามารถที่จะเลือกเป็นอะไรก็ได้ ผมพูดพูดถึงเรื่องตัวอย่างวิลสมิธน่าจะจำกันได้นะครับเอ่อคนที่นั่งอยู่ในนี้ก็สามารถไปดูในตอนต้นได้ยังไม่ได้ฟัง คุณเลือกที่จะคิดแบบไหนก็ได้ เราต่างจากสัตว์คือเราสามารถมานั่งคิด และเลือกสิ่งที่มีคุณภาพกว่า ได้ สัตว์นี่มันต้อง reaction อ่ะขอให้กูได้กินนะพอละ สัตว์สัตว์นี่มันเอามันมันมันไม่ได้มีเวลามานั่งคิดไงแต่เราคิดว่า เฮ้ย พ่อแม่เรามีธุรกิจอย่างนี้ แต่ฉันอยากจะเลือก ว่ามีธุรกิจแบบนี้ธุรกิจที่มันโตได้เร็วกว่านี้พ่อแม่ฉันขายหูฉลามเป็นกระสอบกระสอบ พ่อแม่ผมไม่ ขายหูฉลามเป็นกระสอบกระสอบ แต่ฉันอยากเอ้ยนั้นแม่งไม่เท่อะแม่งไม่เท่อะกูอยากจะแบบ ยืนควงคุมวงฝรั่งอะดูมีแฟนสวยๆควงเป็นฝรั่งอะ ไม่เอาอะพ่อค้าขายหูฉลามมันไม่เท่อะแล้วดูดูเพื่อนพ่อกูแต่ละคนเนี่ยไม่เอาแบบว่าเขาไม่ได้ดูถูกเขานะแต่ว่าเราอยากจะได้แบบ เพื่อนพ่อเออเพื่อนเพื่อนของเราน่าจะเป็นแบบดาราฝรั่ง เอ่อแบบเอ่ออะไรอะได้เราได้สุงสิงกับคนฮอลลีวูดอะไรเงี้ยโอ้โห มัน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 ขนลุกกว่าเยอะแต่แต่แต่เรามีสิทธิ์เลือกไหม เรามีสิทธิ์เลือก ถึงแม้ว่าบางทีเราเลือกแล้วเขาจะต่อต้าน แต่ยังไงเราก็มีสิทธิ์เลือก ใช่ป่ะเราเป็นชีวิตเราอะ เพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามอันนี้ไปคุณมีสิทธิ์เลือกเป็นอย่างไรก็ได้ที่คุณอยากจะเป็น สรุปห้าอย่างนี้เป็นสิ่งที่มนุษย์มีแต่สัตว์อื่นไม่มี มนุษย์มีแต่สัตว์ไม่มีเพราะมันเป็นเป้ามันเป็นเบาะแสบางอย่าง ที่เราเกิดมาเพื่อ ห้าอย่างนี้ห้าอย่างนี้มันควรจะเป็นอยู่ในจุดประสงค์เป้าหมายของเรา โบนัสอีกอันหนึ่ง ข้อหก vision vision คืออะไร มองภาพภาษาไทยใช้คำว่าวิสัยทัศน์ แต่ผมว่ามันฟังแล้วมันน่าเบื่อไปนิดนึงอ่ะเขาจะเอ่อ vision ก็คือแบบว่ามองไปข้างหน้าฉันมองมองภาพฉันเป็นไงมองฝันของฉันเป็นไงมองว่าโอเคตัวตนของฉันในอีกห้าปีมันคืออะไรวะ มันคือเทพบุตรสุดหล่อ ที่ สอนคนเยอะๆ ที่หุ่นดีที่หน้าเด็กลงทุกวันที่ แล้วก็มี คนตามเป็นลูกศิษย์เป็นเป็นคนคนตามเนี่ยไปเป็นอาจารย์เป็นทั่วบ้านทั่วเมือง ช่วยกันเปลี่ยนประเทศไทยนี่ผมมองเราสามารถมีวิสัยทัศน์แบบนี้ได้ นี่เป็น ถ้าเราไม่มีถ้าปัญหาคนที่รู้สึกเคว้งจิตตกเพราะเขาไม่มี vision มานาน อันนี้วิสัยทัศน์วิสัยทัศน์ vision vision วงเล็บวิสัยทัศน์นี่ แต่ว่าเนี่ยพอผมดาวน์โหลดมาเป็น พี ดี เอฟ ไอ้พวกที่มันเป็น ตัวเอียงหายหมดเลย มันอันนี้นะที่ทำทำแต่ทำใน Google Drive ไงแล้วก็พอดาวน์โหลดมาเป็น พี ดี เอฟ ปุ๊บ ไอ้พวกตัวเอียงมันหายไปหมดเลย ไม่รู้เป็นไร เข้าไปแก้ทีหลังสูตรจงหาสิ่งที่ความหมายให้คุณวิ่งตาม self direction พูด self direction เขาจำคำนี้ไหมมีทิศทางของตัวเอง ปัญหาของคนที่รู้สึกหลงทางเคยไหมเคยมีใครรู้สึกหลงทางไหมในนี้คนที่ฟังทางบ้านมีปัญหาของคุณที่สุดหลงทาง มันไม่ใช่ว่าไม่มีใครให้ทางคุณด้วยคุณไม่ได้ให้ทางตัวเองคุณไม่ได้ self direction คุณต้องมี self direct ว่าเป็นคน self directed self directed มนุษย์ทุกคนถูกดึงโดยเป้าหมาย อันนี้มาจากไบเบิลเลยนะเว้ยคัมภีร์ไบเบิลถ้าไม่มี vision มนุษย์จะหายนะ คุณไปดูทุกที่เดี๋ยวถ้าเกิดมันไม่มี leadership ที่ดีๆนะถ้าไม่มีผู้นำที่ดีๆนะแล้วไม่ผู้นำที่ไม่แบบว่าบอก vision ว่าตกลงเราจะไปที่ไหนกัน มนุษย์เนี่ยจะ ลงไปต่ำที่สุดเลยเวลาเขาไม่มีวิสัยทัศน์ว่าข้างหน้าต่อไปฉันจะเป็นแบบไหนเนี่ย สัญชาตญาณของมนุษย์จะลงไปต่ำที่สุดเลยจะไป settle to เป็น low เป็นอะไรที่มันต่ำๆ แต่ในขณะเดียวกันถึงแม้ว่าคุณมีวิสัยทัศน์นะแต่เตือนไว้ก่อนว่าในขณะเดียวกันคุณยังมีชีวิตชีวากับปัจจุบันได้ไม่ใช่บอกว่าอย่างที่ผมบอกต้องไปผูกกับวิสัยทัศน์ว่าต้องมีอันนี้เท่านั้นและฉันไม่มีความสุขคุณสามารถมีชีวิตชีวากับปัจจุบันได้ อ่ะ โอเค อ่ะเอานี้ก่อน ประโยคจุดประสงค์ของชีวิตคุณคราวนี้เราเริ่มทำการบ้านเลยล่ะ อันนี้เนี่ยเป็นไคลแม็กซ์ของของคอร์สนี้ ประโยคนี้ ที่เขียนไฮไลท์ไว้เนี่ยนะ ที่ไฮไลท์เนี่ยเป็น climax climax ของคอร์สนี้คือ ทุกอย่างที่สอนมาเนี่ยมารวมที่นี่หมดเลย แล้วผมอยากจะให้คุณเขียนอันนี้ให้ชัดเจน แล้วเปลี่ยนแปลงได้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องแบบว่าโอ้โหฉันเขียนอันนี้แล้วคือ น่ากลัวเว้ยเออเปลี่ยนไม่ได้ละไม่ใช่ exercise exercise สนุกสนุกไม่ต้องเครียดกับชีวิต จุดประสงค์ของชีวิตของฉันคือแต่เดี๋ยวอธิบายก่อนในทั้งหมดทั้งมวลที่สอนมาตั้งแต่แรกเนี่ยมาไคลแม็กซ์ที่นี่หมดเลยนะครับ การมีสิ่งนี้ประโยคประโยคนะอันนี้คือคุณจะเขียนกำลังจะเขียนแบบ อะไรเขาเรียกอะไรวะ ประกาศ ประกาศจุดประสงค์จะเรียกว่าประกาศจุดประสงค์ของชีวิตฉัน แล้วฉันรู้คนเดียวเก็บไว้ที่กระเป๋าตังค์เก็บไว้ที่ไอมือถือเก็บไว้ที่แปะไว้ที่บ้านอะไรเงี้ย การมีสิ่งนี้ทำให้คุณชัดเจนขึ้นเหมือนเตือนตัวเองอ่ะพูดง่ายเหมือนเตือนตัวเอง ไม่ต้องห่วงว่ามันไปเพิ่มไม่ perfect ในครั้งแรก ชีวิตคือการใช้ชีวิตและใช้อย่างมีความหมาย หลายคนแม้ประสบความสำเร็จระดับสูงและเช่นประธานนักธุรกิจใหญ่ เพิ่งจะมานิยามหมายถึงยังไม่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะที่แบบว่าขนาดเป็นประธานที่สหรัฐเนี่ยถามคำนี้เขายังไม่รู้เลยบางที แต่ว่าเขาใช้ชีวิตกับแบบนั้นทุกวัน เพียงแต่ว่าไม่ได้มีใครมานั่งนิยามแบบนี้แต่ว่ามันช่วยถ้าคุณนิยามมันใช่ไหม เอ่อ การมีประโยคนี้จะทำให้คุณชัดเจนขึ้นโอเค อธิบายวิธีการทำ จุดประสงค์ของชีวิตคันคือ มันจะมีส่วน be กับ do หรือเป็นกับทำคุณอาจจะเป็นอะไรเป็นจุดๆๆเป็นแสงสว่างให้คนอื่น เป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นเป็นผู้ที่เอ่อเดดแล้วแต่ เป็นเขียนเขียนเป็น แล้วก็ทำทำอะไรวันๆทำอะไรที่ตรงจุดประสงค์ของคุณทุกวัน เพื่อจำได้ไหมเราพูดถึงเพื่อ เพื่อเพื่อที่จะอะไรเกิดขึ้น มักจะเกี่ยวกับการรับใช้คนอื่นมักจะเกี่ยวกับ เพราะไอ้สิ่งนั้นมันจะทำให้คุณมีทำไมที่แรง มีทำมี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 เหตุผลที่แรง ระวังกับดักเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีตัวอย่างตอนนี้อาจจะไม่ยังไม่ค่อยเข้าใจไม่เป็นไรเดี๋ยวจะมีตัวอย่าง ระวังกับดัก อ่ะคนหนึ่งกดดักที่หนึ่งคนคิดว่าจุดประสงค์ของชีวิตคือสิ่งที่เขาต้องทำคือมีสิ่งที่ต้องทำเท่านั้นไม่ใช่เกี่ยวกับเป็นเป็นก็ได้เป็นเฉยๆเป็นแสงสว่างแต่ไม่จำเป็นต้องแบบว่าต้องทำเอ่อคนส่วนใหญ่คิดว่าเขาทำต้องสิ่งมันต้องเกี่ยวกับสิ่งที่เขาต้องทำและคิดว่าสิ่งที่ต้องทำมันเกี่ยวกับอาชีพเท่านั้น คนส่วนใหญ่ define หรือนิยามตัวเองด้วยอาชีพ ใช่ป่ะด้วยอาชีพแล้วแปลว่าอะไร เอาแล้วถ้าคนเป็นแม่ คนเป็นแม่อันนั้นไม่มีค่าพอเหรอ ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นคุณต้องคนนิยามนิยามใช้คำนิยามอะไรที่มัน จุดประสงค์มันเหนือแค่การได้รับใช้การสร้างคนขึ้นมา การเป็นแม่ก็ fulfill ป่ะ การเป็นแม่ก็ fulfill ในจุดประสงค์นั้นแล้วไม่จำเป็นต้องเป็น นักธุรกิจนักการเมืองนักอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันยิ่งใหญ่ใช่ไหมการเป็นแม่คนก็ fulfill จุดประสงค์คุณคือการได้ สร้างคนขึ้นมา ความจริงคุณใช้ชีวิตตรงจุดประสงค์โดยใช้อาชีพอะไรก็ได้ ตัวอย่าง อ่าอันนี้ผมเล่ามาหลายครั้งแล้วไม่อยากจะเล่าซ้ำ เอ่อ ข้อนี้เป็นความจริงซึ่งตัวองค์ประสบการณ์ของผมตอนแรกคิดว่าเป็น conductor อย่างเดียวทั่วโลกทีนี้ละจากนั้นเท่านั้นถึงจะตอบโจทย์ สิ่งที่ผมเกิดมาเพื่อจะทำมันตอนแรกผมคิดว่าสิ่งที่เกิดมาเพื่อจะทำมันคือการเป็น conductor แต่เมื่ออุตสาหกรรมดนตรีทั่วโลกเสื่อมและล่มสลายสถานการณ์มันบังคับ ทำให้ผมต้องหาคำตอบใหม่ คือจะจะอยู่ทั้งชีวิตที่เหลือบอกว่าเฮ้ยฉันอยากจะให้คนไทยจำฉันที่ว่าเป็นแค่ conductor ระดับโลก คุณคิดว่ามันโอเคไหม ฉันอยู่จะโอเคนะมีแต่จริงๆมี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 เซเลบหลายคนที่แบบนั้นนะคือบางคนคุณสังเกตว่าว่าชนะโอลิมปิกนั่นคือ peak ของชีวิตเขาละ คืออายุยี่สิบอ่ะสมมติยี่สิบห้าชนะโอลิมปิกหนึ่งครั้ง นั่นคือ peak ของสุดยอดของชีวิตละที่เหลือคือลงอย่างเดียวละ ที่ที่เหลือคือเขาหาตัวเองไม่เจอแล้วไงเขาเขาไม่มีอะไรไม่มีผลงานใหม่ที่เกี่ยวข้องกับสังคมที่รับใช้สังคมที่สร้างต่อไปได้ก็คือลงอย่างเดียวคนจำ คนจำเขาได้เรื่องนั้นเรื่องเดียวเสร็จแล้วที่เหลือในทั้งชีวิตเขาเขาอยู่อย่าง รู้สึกไม่ค่อยตรงจุดประสงค์ไม่ไม่สนุกไม่มีชีวิตคุณยอมได้เหรอคุณรับได้เหรอใช่ไหมผมว่ามานั่งคิดกับตัวเองว่าฉันจะให้คนจำแค่ว่านายบัณฑิตชนะ conductor ที่คาร์เนกี้ฮอลล์แล้วที่เหลือฉันใช้ชีวิตยังไงวะ มันไม่สนุกอ่ะ อ่ะทำไงดี จุดประสงค์ชีวิตเหมือนเดิมแต่อาชีพเปลี่ยน กลายเป็นอาจารย์ของอาจารย์ นะ ฉะนั้นคุณสบายใจได้คุณไม่จำเป็นต้องพูดว่าฉันต้องได้เป็นนักธุรกิจพันล้านนักบินดาราดังนักร้องดังเท่านั้น อ่ะอธิบายคำว่าเพื่อ เพื่อตรงนี้นะ เดี๋ยวคุณจะได้ได้เริ่ม เติม เติมเพื่อตรงนี้ เติมอะไร สำคัญมากเพราะมันคือ the why ของคุณมันเป็นทำไม มันเป็นเชื้อเพลิงให้คุณ คำว่าทำไมเหตุผลเนี่ย เหตุผลที่คุณทำสิ่งนั้นเนี่ย มันเป็นเอ่อ มันเป็นเชื้อเพลิงให้คุณให้คุณมีแรงตลอดวันทุกวัน มันเป็นแรงผลักดันของคุณมันเป็นมันมักจะเป็นจุดประสงค์ในตัวของมันเอง คุณอาจจะค้นพบอีกส่วนของตัวตนคุณก็ได้ ก็ตรงคำว่าเพื่อนี่แหละ นะเวลาคุณบอกว่าเออเพื่อที่ ประเทศนี้จะได้ยกระดับ มันเป็นจุดประสงค์อีกอันหนึ่งเป็นจุดประสงค์ที่ผมมาเพิ่งมาค้นพบตรงหลังๆเนี่ย แนะนำไม่มีผิดถูกอย่ามาพยายามเดาใจอาจารย์ไม่ใช่ว่าไม่ใช่แบบว่าเออคุณเติมอันนี้นะแบบเหมือนเหมือนเติมข้อสอบเอเซ่สมัยก่อนอ่ะ อาจารย์คิดอะไรวะ กูตอบให้มันตรงดีกว่าเดี๋ยวจะได้คะแนนเยอะๆนี่ไม่ต้องนะไม่ต้องไม่มีแบบนั้นนะเขียนประโยคจุดประสงค์ไว้ไว้หลายที่หมายความว่าอ่าเขียนไว้ในกระเป๋าตังค์อันนึงเขียนไว้ในอันนี้คือทำทำได้เลยนะเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เริ่มตั้งแต่วันนี้พรุ่งนี้ก็แปะได้เลย แล้วไม่ใช่ว่ามันไม่ flexible ไม่ใช่ว่าอีกสักพักหนึ่งคุณว่าเอ้ยไม่ใช่แล้วว่ะนี้เริ่มชัดเจนขึ้น พอคุณได้ทำปั๊บเนี่ยคุณจะได้เริ่มมี เริ่มมีไอเดียเริ่มกระบวนการการคิดเริ่มไปทางนั้นละ แล้วสักอีกสักอาทิตย์หนึ่งคุณอาจจะบอกเฮ้ย ชัดเจนขึ้นละเดี๋ยวขอเปลี่ยนหน่อย ก็โอเคนะ แต่ขอให้ได้ทำเขียนประโยชน์จุดประสงค์ไว้หลายที่คุณเป็นเจ้าของมันทุกวันหรือเปล่าหมายความว่าคุณ เป็นเจ้าของ จุดประสงค์นั้นมันทุกวันหรือเปล่าทุกๆวันคุณใช้ชีวิตแบบนั้นหรือเปล่าแบบตามจุดประสงค์หรือเปล่า อ่ะตัวอย่างของตัวอย่างของผมนะผมใช้ตัวผมทำอันนี้ตัวอย่างประสงค์จุดประสงค์ชีวิตฉันคือเป็นแสงสว่างในตัวอย่าง ฉันเป็นอันนี้นี่จุดประสงค์ของฉันคือเป็นแสงสว่างแล้วเป็นตัวอย่างด้วยให้กับคนอื่น แล้วต้องต้องเน้นด้วยคนชาติเดียวกัน คนชาติอื่นไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ <laughs> เป็นครูสอนที่เป็นครูที่สอนคน ให้ไปสอนคนต่อเป็นครูประเภทไหน ชัดเจนคือเป็นครูเป็นครูนะแต่เป็นครูประเภทที่ไม่ใช่สอนแค่ ให้คนมาเป็นลูกศิษย์เราแต่สอนคนให้คนไปสอนคนอื่นต่อคือพูดง่ายๆคือสอน อาจารย์เป็นอาจารย์ของอาจารย์เป็นเรียกว่าให้คนอื่นเนี่ย ไม่ใช่สอนคนมาเป็นสาวกไม่สอนคนมาเป็นผู้ตามฉันต่อแต่ให้สอนเขาไปสอนคนอื่นต่อให้ได้ เป็นผู้นำอ่าเป็นคนที่สร้างชีวิตใหม่อันนี้ผมเริ่ม enjoy ชอบชอบเรื่องนี้ที่ว่าเฮ้ยคนมาเจอเราแล้วเขาเปลี่ยนชีวิต เราอยากจะได้ได้ฉายาอันนั้นน่ะเป็นคนที่คนสร้างชีวิตใหม่เป็น life giver เราอยากได้ฉายานั้นอันนี้ก็ใส่ใส่ด้วยเพราะว่าเราต้องการที่มันขยายเพิ่ม เนื่องจากพอตอนแรกเราไม่เห็นภาพตรงนี้ไงยังไม่เคยเอ่อไม่เคยคิดเรื่องนี้มาก่อนแต่พอได้ทำมันปั๊บเฮ้ยมันว่ะ อยากให้มันโตทำไงเขียนไปเลยว่ากูเป็นคนเนี้ย เข้าใจป่ะอยากให้มันตรงนี้มันโตไงเขียนไปเลยว่ากูเป็นคนนี้ ทำอ่าตรงลงทำอะไรบ้างทำแผ่ความรักให้ครอบครัว ให้ให้ความรักคนอื่นอันนี้เป็นอะไรที่ทำทุกวันเพื่อที่เราได้ตรงจุดตรงจุดประสงค์ถูกป่ะเพราะจุดประสงค์อย่างหนึ่งคือใช้ชีวิตด้วยความรักใช้ชีวิต สนุกมีความสุขมีความรักและให้ความรักคนอื่น แผ่ความรักให้คนอื่นครอบครัวคนรอบข้างมีใครบ้างลูกศิษย์ลูกน้อง และคนอื่นให้มากที่สุด ทำอะไร ทำทุกวันคือผลิต ผลิตอะไรผลิตสื่อความรู้นี่เป็นเป็นอะไรที่มันตรงจุดประสงค์ผมเพราะว่ามันตรงกับสิ่งที่ผมเป็น นะผมก็ทำอันนี้ทุกวันเพราะว่ามันตรงจุดประสงค์ ผลิตสื่อความรู้ที่คุณภาพสูงและเข้าถึงง่ายทำอะไรเผยแพร่ด้วย อยากให้ถึงคนเยอะๆต้องเผยแพร่ด้วยไม่ใช่ทำอย่างเดียวเผยแพร่หาวิธีที่มันไปถึงคนเยอะๆแล้วก็ทำอะไรเรียนรู้เพิ่มเติมตลอดเวลา อันนี้คือเป็นจุดประสงค์ที่ผมถ้าทุกวัน ได้ทำอะไรประมาณเนี้ยได้อยู่ในแนวแนวเนี้ยมีความสุขได้ละ เราอยู่ในเรารู้ละเราอยู่ในจุดประสงค์ เราเดินหน้าทุกวันเพื่อ เติมฉันจะได้แรงบันดาลใจกับคนอื่นโดยเฉพาะคนชาติเดียวกัน ในการ เฮ้ยอะไรวะทำไมไม่จบวะ <laughs> โทษที เขียนไปแล้วไปเขียนแล้วไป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 คิดเรื่องอื่นแล้วไม่ได้กลับมาโอเคฉันจะได้มีมรดกติดให้กับประเทศบ้านเกิดนะนี่ก็เป็นเป็นเพื่อของผม อ่ะเพื่อเป็นตัวอย่างอะไรที่มันออกนอกเหนือผมบ้างนะครับ ตัวอย่างของเบรนดอนเบอร์ชาร์ดเบรนดอนเบอร์ชาร์ดก็เป็นคนที่เป็นเป็นเป็นเจ้าของสูตรนี้พูดง่ายๆเอ่อ เขาบอกว่าเป็นเบรนดอนเบอร์ชาร์ดบอกจุดประสงค์ชีวิตฉันคือ เป็นเป็นอะไร เป็นแค่เป็นคนที่เปี่ยมไปด้วยพลังชีวิต ทุกๆวันเนี่ยขออะไรก็ได้ขอทุกๆวันขอเปลี่ยนไปด้วยพลังชีวิตโอเคละ ลาทำอะไรทำรักและเห็นค่าคนที่รัก ทำอะไรพัฒนาและแบ่งปันพรสวรรค์ของฉัน จริงๆของเขามันง่ายกว่าผมเยอะเลยนะ simple มากเลย แต่ของเขานี่แบบ โอ้โห สื่อแม่งมหาศาลเลยอะสื่อ แต่ของเขาก็ simple ดีนะ คือมันทุกคนเอาได้ในความจริงเนี่ยขโมยจากเขาก็ยังได้เลยนะเนี่ย พัฒนาและแบ่งปันพรสวรรค์ของฉัน ถ้าคุณทำอะไรก็ได้ที่มีพัฒนาพรสวรรค์ของคุณ ก็โอเคแล้วนะ เพื่อฉันจะได้สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น ที่จะมีชีวิตที่เต็มขึ้น รักอย่างกว้างขวางมากขึ้น และสร้างความแตกต่างมากขึ้น วันนี้ อ่าโอเค exercise ของคุณละ โอเค เราจะทำ exercise ในนี้ด้วย แล้วก็ทุกคนที่บ้านด้วยนะครับ แล้วก็เอ่อ ใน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 วันต่อไปเนี่ย ก็อย่าลืมคำว่าเพื่อด้วยนะ นี่ จุดประสงค์ชีวิตคุณทำเป็นเป็นทำทำอันนี้ไม่จำกัดแค่สองอัน คุณจะใส่แค่ไหนก็ได้ simple หนึ่งอันก็ยังได้นะครับหนึ่งอันก็ยังได้ แล้วทำอะไร หนึ่งอันสองอันสามอันแล้วแต่คุณมีความเพื่ออยู่ข้างล่าง โอเค เอ่อแล้วก็ใน ให้ทำอันนี้เลยแล้วครับ แล้วก็เอ่อ pause วิดีโอนี้ ถ้าใครที่ฟังอยู่ pause ตอนนี้เลยนะครับ อย่ารอเวลา <laughs> อย่าอย่าบอกว่าโอเคโอเคเดี๋ยวสอบค่อยมาทำนะเดี๋ยวเดี๋ยวถึงแค่ไม่มีเวลาสอบนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องรอแล้วครับ วันนี้เลยเดี๋ยวนี้เลย now โอเคโอเค แล้วก็ปิดวิดีโอแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนหน้านะครับ